สวัสดีเลยสบายดีพ่อแม่พี่ปรองวัตถุคนเนาะวันนี้พ่อๆกับใบคิวจีเช่นเคยเนาะวันนี้ใบคิวจีจะมาสอนน้องโนาขับรถมอเตอร์ไซค์ขับจักเนาะเคยขับไปดีเป็นกันเลยไปจะเป็นยังไงโอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็อยู่รถมอเตอร์ไซค์เนาะน้องโนนาเฮียนขับรถมอเตอร์ไซค์ชิมาสอนเฮียนขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะทุกคนสตาร์ทเตีวเปิักแจ๋

จิ้มนพางไหนดูดิไม่ขับวะว่ายเลยอ่ะขับบ่เบียไปทุกคนไปครับเร็วๆไปทุกคนเรียนขับรถเร็วๆเบสจะบ่เลยเหรอเด็ก Wow. Đưa nhiệt hấp rồi. lịch xong gear xong rồi No. rồi là con, rồi, Tao lờ ไปลยนลิกเลนรวิวไอแปดชิปบดูพวกไอพี่น้องขับรถอย่าว่ท่นเป็นมาตอนนี้ขึ้นน้ำกันเลยว้าวลึกสีก เย็บหน้าเย็บไปหน้าไจี oh, ้ข <English> <Th> ับได้เจยทุกคนขับไปคุยจะเห็นทางกัทุกคนเนาะงานเตรียมจะลืมเปาไเหรอคนเลขเหรอเจ้็หรอเตอเออ ก็จะให้ทางนะทุกคนก็จะให้ทางใหม่อีกใจร้ายที่ได้ทางนะทุกคนก็จะไมาให้ทางใหม่นะบรรยากาศมันเป็นทางแดงดิ้งแดงนะทุ <c oughs> กคนโอ้ับรถ

รับแรงโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็น้องนุงนะก็ขับรถได้เป็นทีเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนะตอนนี้คือขับไปคนเดียวได้เป็นทีเรียบร้อยปกูกลับมาแล้วทุกคนจอดจองจอดจองแล้วทุกคนคือได้แล้วทุกคน โอเนะทุกคนเรียบร้อยนะนตอนนี้คือขับได้แลนะ้วเนาะจบคลิปอ่นะก็จบทันไปไหมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปคลิปนี้เราทุกคนก็สำหรับใครที่มาคลิปนี้ก็ <c oughs> อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบ<ร>นกี้เพื่อเป็นกำลังใจเนาะทุกคนเนาะกลับบ้านปะ